สวัสดีครับพ่อแม่เองนะครับ หลายคนชอบถามเยอะมากเลยอะว่าถ่ายรูปลูกยังไงให้ดูสวยให้ดูดี เคล็ดลับที่หนึ่งเลยนะ ของพ่อแม่เองนะครับ ก็คือ เรื่องของความเป็นธรรมชาติครับสำหรับน้องนาราลูกสาวพ่อแม็กเนี่ย ช่วงที่เขารู้สึกว่าดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะ พ่อแม็กก็คือช่วงการนอนหลับ อย่าเอ็ดไปนะครับ กำลังหลับปุ๋ยอยู่เลย เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปลูกกันครับ ในตอนที่เขาหลับนี่แหละ เรามาดูกันครับว่าช่วงตอนนอนนอนหลับแบบนี้เราก็ถ่ายรูปมาดูดูสวยได้ได้ด้วยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์นะครับในการถ่ายภาพครั้งนี้เนี่ยมีแค่สามอย่างเท่านั้นครับ อันที่หนึ่ง ใช้นี่ครับ อันนี้เป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งอันนี้หาซื้อใน Shopee ได้เลยครับ หรือว่าใครที่มีเป็นลักษณะเป็นโคมไฟลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เอามาใช้ได้เลยครับ อันที่สองต้องไม่ลืมนะฮะ กล้องถ่ายรูปครับผม อันนี้ใครจะมีเป็นกล้อง เอ่อ mirrorless หรือว่าเป็น ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะครับ อันนี้ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าใช้แล้วเนี่ยมันดีจริงๆ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะก็คือมันเหมือนเป็นการสร้างแสง แอล อี ดี แบบอ่อนๆเบาๆ หรือเราจะปรับแรงก็ได้นะ แต่ข้อที่มันดีจริงๆเลยก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหม โอเค ทีนี้ไปดูกันเลยครับว่า พ่อแม่จะถ่ายรูปลูกสาวยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะต้องปิดไฟให้มืดสนิทก่อนครับ ถัดมานะครับ พอ แอล อี ดี ตัวรูปพระจันทร์เมื่อกี้ วางไว้ครับ แล้วก็นี่ครับ เราจะเอาไฟ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ มาวางแบบนี้ครับ โอเค แบบนี้นะฮะ จังหวะนี้ครับ รีบ snap เลยครับผม เอาละครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ ถ่ายภาพน้องนาราตอนที่เขากำลังดู นอนหลับดูเป็น feel ที่ดูธรรมชาติที่สุดครับพ่อแม็กรู้สึกว่า ช่วงการนอนหลับเนี่ยเป็นช่วงที่ธรรมชาติที่สุดละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมพ่อแม็กเนี่ยถึงจัดแสงแบบนี้ทำไมต้องเอาเป็นสีแดงตรงนี้ทำไมต้องเอาไฟ สีขาววางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าพ่อแม็กมีภาพในหัวว่ายังไงบ้าง ไปชมกันเลยฮะ อ่า ชมมันจบไปแล้วใช่ไหมครับภาพนี้เป็นภาพที่คุณพ่อตั้งใจมากๆเลยที่ทำให้น้องนาราเพราะอะไรรู้ไหมครับน้องนาราเนี่ยเขากลัว เวลาที่เขาจะนอนหลับแล้วเขากลัวการฝันร้ายมันทำให้เราพยายามหาทุกกลยุทธ์เลยนะทุกวิธีเลยจะอ่านนิทานแม้กระทั่งอุ้มกล่อมก็มีนะพ่อแม่ก็เลยมานั่งคิดถึงว่าเอ๊ะ เราต้องหาวิธียังไงที่ทำให้น้องนาราเนี่ยเขาไม่กลัว การนอนหลับแล้วฝันร้ายอีกพอเรามานั่งนั่งคิดดูแล้วว่าพวก ปีศาจสิ่งชั่วร้ายพวกผีพวกทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วว่า พวกเขากลัวอะไรกลัวแสงสว่างใช่ไหม แมงกะพรุนไงเพราะแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ให้แสงสว่าง ใต้ท้องทะเลลึกในยามค่ำคืน แล้วเขาเนี่ยชอบน้ำพอรุ่งเช้านะครับพ่อแม่ก็เลยถามเขาอีกทีหนึ่งว่าเมื่อคืนน่ะ หลับฝันเป็นยังไงบ้างเขาบังเอิญตอบว่า เขาไม่ได้ฝันร้าย เราก็เลยรีบบอกเขาเลยครับว่านี่นี่มีอะไรจะให้ดูพ่อก็เลยเอาภาพนี้ให้ให้เขาดูเลยแล้วก็พูดกับเขาครับว่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีแมงกะพรุนน่ะ อยู่ล้อมโอบล้อมรอบน้องนาราเต็มเลยอ่ะแสงสว่างอ่ะอยู่ทั่วตัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวพวกผีปีศาจเลยหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าเอ๊ะเราโกหกลูกหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วคือเราเลือกที่จะเปรียบเลยให้เขารู้เพราะเขาโตพออยู่แล้วครับว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงเราแค่เปรียบเลยเขารู้ว่านี่เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เราตั้งใจให้เขาสามารถก้าวข้ามความกลัวของเขาได้หลังจากนั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาอะ เริ่มที่จะนอนเองได้มากขึ้นแล้วก็กลัวความมืดน้อยลงกลัวผู้ผีปีศาจของเขาได้น้อยลงก็อันนี้เป็นเทคนิคของพ่อแม่เองนะครับเชื่อว่า พ่อแม่หลายๆคนเนี่ยคงมีเทคนิคอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะยังไงเนี่ยอย่าลืมแชร์กันข้างล่างด้วยนะครับเผื่อพ่อแม็กจะได้เอาไปขอเอาไปทำบ้างนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับทั้งคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับถ้าหากว่าชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พ่อแม็กแล้วก็น้องนาราด้วยนะครับผมและอย่าลืมดูนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าปล่อยออกมาอีกแน่นอนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ